สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา review งาน Open House ที่ พี เอส ซี ก็มีแต่ละสาขามาออกบูธแถมมีของมาให้เล่นให้จับได้เต็มที่เลยค่ะ บอกเลยของเยอะมาก ก็จะมีเกมมากมายให้น้องๆได้เล่นได้ทดลองทำกันด้วย โอ้มีไลฟ์สดด้วย สาขาอะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์แต่ละสาขานะคะ ที่มาแนะแนวและแนะนำน้องๆในการเรียนการศึกษาต่อ ส่วนของท่านผอจะลงมาคุยกับน้องๆเองเลย อันนี้ก็จะ fit check fit check อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ก็เรียกว่าขนมอะไรไม่รู้เหมือนกัน น่า eat สุดๆไปเลย นี้ก็จะเป็นอาหารเที่ยงนะคะ ที่มีไว้ให้น้องๆทาน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นผลงานของพี่ๆที่เรียนสาขาอาหารเป็นคนทำให้ทานค่ะ โอ้สวยจังค่ะพี่คนนี้สำหรับใครนะคะที่สนใจมางานครั้งถัดไป รอติดตามได้ทุกช่องทางของ พี เอส ซี ได้เลยค่ะ